โอเค ตัวนี้ก็จะเครื่องออกซิเจนนะคะ ก็สั่งมาจากฟอร์เต้โคราชนะคะ เปิดได้ 10 วันก็อุดหนุนไป 2 เครื่องค่ะ แต่ว่า หน้าร้านอ่ะเขาเหลืออยู่เครื่องเดียวนะคะทีนี้ วันนี้เขามาส่งเพิ่มให้นะคะ 1 เครื่องนะคะ เป็นรุ่น ของ SEKUREนะคะ เขาก็บอกว่า SEKURE เนี่ย มันดูแล ง่ายไม่ใช่ดิเขาสามารถที่จะ service เราได้นะคะ KSOC-5N นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น 5 ลิตรนะคะ สั่งมาเครื่องนึงใช้ให้คุณพ่ออยู่เครื่องนึงนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็จะเป็นอีกเครื่องสำรอง เพราะว่าอะไรเผื่อเครื่องนึงมีปัญหาเราก็ต้องมี spare ส่วนไอ้ตัวเครื่องเก่าซึ่งเครื่องเก่าเนาะที่เป็น ของจีนนะคะ ก็ใช้มาได้ 2-3 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นออกซิเจนมันไม่ขึ้นนะคะเพราะวัดที่นิ้วเนี่ยมันอยู่ที่ 80 กว่า แต่พอเราได้เครื่องใหม่มาโอเค มันเป็นที่เครื่องด้วยนะพอได้เครื่องใหม่มา พอวัดออกซิเจนที่นิ้วแล้วโอเค มันก็จะมีแตะ 90 บ้างนะคะ ตัวนี้กล่องเขาก็ ราคาเครื่องนะคะที่ได้มาก็บวกลบแล้วกัน ไม่ขอบอกแล้วกัน เพราะว่าอันนี้ก็แต่ละร้านจะขายไม่เท่ากัน แต่ว่าเราซื้อที่นี่เพราะว่าเขามีรับประกันให้ปีครึ่งนะคะ1 ปี 6 เดือน แล้วก็ฟิล์มซื้อถังออกซิเจนเขียวด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ 20,000 บวกลบแล้วกันเนาะเราก็จะดูนะคะ ติดตั้งแต่ละเครื่องนี่ก็มันจะมี พอเราแกะกล่องออกมา อึ๊บ เดี๋ยวเอาออกมาก่อน อันนี้เขาแถมมาให้นะคะ ไม่รู้ว่าแถมมาจากฟอร์เต้หรือว่าจาก SEKURE เนาะ เดี๋ยวขอดูตัวครอบ เขาให้มีเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วมาให้1อันนะคะ แล้วก็ มีชุดแมสเนาะ อันนี้แบบ full mask ครอบหน้านะคะ แล้วก็จะเป็น cannula สายสั้นแหละ น่าจะประมาณ 2 เมตรไม่ได้เขียน เมตรครึ่ง 2 เมตรแล้วแหละ 1 2 3 มีสายสั้นมาให้ 3 แล้วก็ ตัวเนี้ยน่าจะ 5 เมตร ถึงไหมไม่รู้ 4-5 เมตรแหละ นะคะ ประมาณ 5 เมตรแหละ ไม่น่าจะยาวกว่านั้นนะคะ เราก็จะมี ขอเลื่อนไปใกล้ๆก่อน ปึ๊บปึ๊บ อันนี้คือเซตที่เข้ามากับเครื่องเนาะ หน้าตา SEKURE นะคะ จะเป็นตัวนี้แบบนี้นะคะ 5 ลิตร นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เขาก็จะมีชุดกรอง นะคะชุดกรองนะคะด้านหลังอันนี้จะเป็นไส้กรองที่เขาติดตั้งมากับเครื่องแล้วก็มีแผ่น นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นตัวกรองฝุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะล้างได้นะคะอาจจะล้างได้ทำความสะอาดได้ ก็ดูหน้าตาแล้วอาจจะหาซื้อได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีตรงนี้ ขอปิดไปก่อน แต่ทีนี้ คนขายที่เป็นตัวแทนนะคะอาจจะไม่รู้เบื้องต้นนะคะข้อมูลที่ว่าเราได้เครื่องมาเรา ก็จะต้องทำยังไงนะคะ เป็นตัวแทนหรือว่าเป็น อันนี้ก็เข้าใจได้เพราะว่าบางคนก็จะเพิ่งเคยมาขายแล้วอาจจะ เพิ่งเคยจับเพิ่งเคยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะคะอันก็จะมีปัญหาการพบปัญหาการใช้งานให้โทรหาเบอร์นี้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็โอเค ในโคราชเรามีขายเครื่องอันนี้ขออนุญาตแกะหน่อย โอเค ค่ะแกะไม่ให้โดนสายเนาะ ค่ะแล้วก็ปลั๊กที่เขาให้มานะคะจริงๆจากประสบการณ์ที่ได้ผ่านเครื่องผลิตออกซิเจนเนี่ย ปกติเขาจะให้มาเป็น3หัวแต่ว่ายี่ห้อเนี่ยเขาให้มาเป็น2หัวนะคะซึ่ง จริงๆมาตรฐานในไทยเขาเปลี่ยนไปแล้วมั้งเนาะจะเป็น3หัวแล้วแต่ว่านี่ก็ยังเป็นผลิตออกมาเป็นแบบนี้อยู่เขาไม่มีหัวสายดินนะคะก็5 แอมป์ อันนี้คือชุดที่เข้ามากับเครื่องโอเคเขามีประแจมาให้ซึ่งตอนแรกฟิล์มไม่เห็นนะคะ โอเค ประแจตัวนี้นะคะนี่มันเอาไว้ขันตรงไหนนะคะด้านล่างเลย ตอนแรกที่เราเสียบปลั๊กอะเสียงมันจะดังซึ่งมันมีคนไม่รู้เยอะ โดยเฉพาะตัวเราด้วยนะคะตอนแรกเปิดมาเฮ้ยตกใจทำไมมันดังกว่าเครื่องเก่าที่เราเคยใช้เลยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้มีกระบอกน้ำนะคะซึ่งตัวนี้เป็นตัวกระบอกที่เรา ต้องทำอากาศใช่ไหมคะทำอากาศ แปลงน้ำนะคะเป็นจริงๆเราต้องใช้ไอตัวน้ำที่เขาเอาไว้กับเป็นน้ำกลั่นอะสำหรับใส่ตัวเนี้ยแต่จากที่พ่อฟิล์มได้ใช้เครื่องออกซิเจนผลิตออกซิเจนมาหลายปีแล้ว ไม่ต่ำกว่า 3-4 ปีแหละนะคะเพราะเนี้ยใช้น้ำดื่มที่เป็นน้ำดื่มแบบบริสุทธิ์ก็คือใช้ยี่ห้อคริสตัลน้ำทิพย์อะไรของฟิล์มอะ ก็ยังใช้ได้ออกซิเจนก็ปกติเครื่องก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าคือมันก็เสื่อมไปตามเวลาอยู่แล้ว 2-3 ปีนะคะ ก็เลยถ้าเป็นเราไปใช้ตัวน้ำกลั่นมันขวดหนึ่ง30 กว่าบาทเปลืองมากประมาณ 2 วันรู้สึกน้ำหมดเราต้องเติมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ใช้น้ำขวดธรรมดาขวดละ10 กว่าบาทอะแทนก็ไม่เห็นมันมีปัญหาอะไรก็โอเคยอมรับได้นะคะถ้าเกิดว่า เป็นอะไร <laughs> นะคะเดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กให้ดูนะคะเสียบปลั๊ก ยังไม่ใส่น้ำไปแล้วกันเพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้ใช้นะคะน้ำที่แนะนำนะคะไม่ควรเติมเกินแม็กเนาะเพราะว่าถ้าเราเติมเกินนะคะมันจะ น่าจะเป็นการแบบว่ามันจะผลิตออกซิเจนไม่ได้ประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นสายที่เราอย่างนี้นะ แล้วก็ใส่ หมุนเข้าไปเลย มันก็จะเป็นแทงน้ำนั่นเองนะคะแล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะคะเสียบตรงๆนะคะ อาจจะรู้สึกมันดีดๆขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ แล้วเราก็เสียบเข้าไปตรงไอ้รูเนี้ย นะคะ อันนี้คือตัวที่ทำปฏิกิริยา นะคะเป็นรูที่ทำปฏิกิริยากับเครื่องนะคะ เราก็จะเสียบเข้าไป แล้วก็น้ำเราเติมมาปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นการเป็นช่องที่เราใส่สายแคนนูล่านะคะก็คือตรงนี้นะคะ ตัวเครื่องโอเคนะคะดูแล้วแข็งแรงดีแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้นะคะฟิล์มสั่งซื้อมาเพิ่มอีก2ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือไส้กรองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ไประยะหนึ่งมันดำเราต้องเปลี่ยนนะคะไม่สามารถถอดออกมาล้างได้ตัวนี้ราคาที่ศูนย์ทางนี้ขายให้อยู่ที่300กว่าบาทเกือบ400นะคะ เป็นไส้กรองก็คือเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะคะไม่ต้อง ถอดแผ่นอันนี้ออกมานะคะ เราซื้อมาสแปร์ไว้สัก2ตัวเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราใช้ทุกวันเนี่ยกี่วันมันจะกี่เดือนมันจะดำนะคะจนถึงต้องเปลี่ยนเราถึงค่อยตัดสินใจที่จะ ซื้อเพิ่มนะคะแต่ว่าราคาค่อนข้างสูงนะจริงๆ ก็300 370ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ใบรับประกันนะคะจาก ทางนี้เขาเขียนมาให้ครบนะคะ ซื้อตรงนี้ถ้ามีร้านก็ซื้อร้านน่ะมันอุ่นใจกว่าเพราะว่าเขาอาจจะ มีการ รับประกันให้เรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเสียบเครื่องเลยนะคะเราเสียบปลั๊กเข้าไป2ตาค่ะ ปลั๊กทั่วไปนะคะพอเราเสียบไปปุ๊บเราก็กดปุ่มตรงนี้นะคะ ไฟเขียวขึ้นอันนี้คือเสียงดังเพราะอะไรมันเสียงดังแบบนี้เลย มีไฟหน้าจอนะคะมีตั้งเวลาปิดเปิดเครื่องนะคะตั้งเวลานะคะส่วนตัวนี้เป็นตัวปรับระดับนะคะ เป็นตัวปรับระดับลิตรนะคะ flow ออกมาเช่นคนไข้ใช้3ลิตร4ลิตร5ลิตรนะคะมัน max ได้5ลิตรนะ ของพ่อฟิล์มตอนนี้ใช้ 3.5 ลิตรนะคะประมาณ 3.5 ถึง 4 ลิตรนะคะแล้วก็เขาจะมีการนับชั่วโมงเปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องปิดเครื่องนะคะ ปิดตรงนี้ปิดหน้าตรงนี้เป็นปิดชั่วคราวนะคะแล้วก็ปิดตรงนี้ที โอเคเป็น2 step เดี๋ยวขออนุญาตถอดอันนี้ออกก่อนนะคะ ขอเอากระบอกน้ำออกก่อนด้วยนะคะ แล้วก็ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะต้อง เอาอันนี้ออกนะคะ ขอเอียงหน่อยนะจะมีผลกับสารในเครื่องนิดนึงพอเราเอียงเครื่องเราต้องตั้งให้มันตรงก่อนแล้วเราค่อยมาใช้นะคะไอตัวนี้2จุดน่ะต้องเอาออกนะคะตัวนี้ เพราะมันทำการล็อกมานะคะที่ถามพนักงานไปเขาบอกว่าเป็นการล็อกเผื่อการเคลื่อนย้ายที่เขานำเข้าหรือว่า ขนส่งผ่านเครื่องบินอะไรก็ตาม นะคะเดี๋ยวเราก็ หมุน แน่นมาก เมื่อกี้จำเสียงได้อยู่นะว่ามันดังขนาดไหน โอเคเราจะออกมาเป็นชุดแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้น ชุดนี้เราเก็บไว้ในซองมัน เผื่อการเคลื่อนย้ายสักอย่างอ่ะเราอาจจะต้องล็อกเอาไว้แบบนี้ นะคะ แน่นมาก เครื่องเก่ากินอยู่ที่ 400 VA นะคะตัวนี้ 480 VA นะคะ โอเคออกมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้น คนที่เพิ่งเคยซื้อเครื่องออกซิเจนอาจจะ ไม่รู้ว่ามันคือเสียงมันจะต้องแบบเงียบไง อันนี้ก็เลยตอนแรกคือตกใจอ่ะก็เลย อันนี้ไปนะคะดูอีกทีนะคะ นี่คือเปิด และนี่คือเสียงจริงของเครื่องนี้ที่ควรจะเป็นนะคะมันจะเงียบๆนะคะ ข้างล่างเขาก็จะระบายอากาศออกมานะคะแล้วก็จะเป็นไส้กรองที่เขาดูดอากาศเข้าไปนะคะ นี่คือเสียงของมันนะคะที่ควรจะเป็นนะคะ พอเราใส่น้ำไปมันก็จะทำปฏิกิริยานะคะแล้วก็มีตัวนี้มันเป็นเครื่องให้ยานะคะเครื่องพ่นยาโอเคตามนั้นนะคะใช้งานได้ปกติดีนะคะก็จะเป็นการอัดคลิปนะคะ เอาไว้นะคะเพราะว่ายังต้องเปิดมาเช็คอยู่แล้วเนาะ โอเคสวัสดีค่ะ